นี่ก็ มาเจาะ บ้านขนาดมอนนะครับก็ทีมงาน อันนี้เจาะท่อกันพังครับ ใส่ไป สี่ท่อนแล้วครับ ไหนเอาเอาเอาดินมาดูดู ไม่เห็นนะครับ เป็นดินเหนียวอยู่เลย เป็นดินเหนียวอยู่เลย สี่ท่อนแล้วครับยังเป็นดินเหนียวอยู่เลยเนี่ย สามสี่สิบสองเมื่อเดี๋ยวได้เนี่ย เบิดครับผมก็เป็นสวนยางนะครับบ้านขนาดมอน อันนี้อยู่ อันนี้คือชาติชาติครับวันนี้ มาในมาที่ไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่นะ <laughs> นี่ วันนี้มาสามคนครับ ก็ มา บ้านในหน้าครับอยู่บ้านขนาดมอนครับนี่สวนยางเขานะ นี่เขาเจาะมาอยู่สวนยางนะครับนี่บ้านเขาเขาเขายกยกดีนะแต่นี้เขายกไม่ใช่บ้านไม่ใช่กระท่อมนะครับเป็นบ้านเลยครับอยู่สวนยาง สุดยอดเลยครับเพื่อนนี่มีถังน้ำเจาะน้ำบาดาลไว้ใช้ครับในสวนยาง ดูเต็มเลยบ้านคน ข้างในนั้นก็หลายสวนนะ นี่ครับอยู่อำเภอสังขะนะครับสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้ ก็เพื่อนๆสนใจเจาะน้ำบาดาลนะครับก็ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรให้ครับเนาะ หรืออยากเจาะน้ำติดโซลาร์เซลล์ก็ได้ครับผมติดโซลาร์เซลล์ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะรับติดโซลาร์เซลล์ด้วยเนาะ อันนี้ก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้น้ำเยอะเปล่านะครับสำหรับงานนี้นะ มาลุ้นกันครับ ยี่สิบกว่าเมตรครับตอนนี้ก็เย็นแล้วครับผมก็ ทีมนี่ครับทีมงานเราครับหน้าดำคำเครียดน้ำไม่ยังไม่ออกเลยครับ นี่ครับ ดูสภาพของแต่ละคนครับดูไม่ได้เลยครับผม เล่นจีโคนครับ <laughs> ยังไม่เห็นน้ำเลยครับ ตั้งแต่เช้า หน้าดำคำเครียดกัน แต่นี้บ่อนี้ก็เป็นบ่อดินทรายเนาะเจาะง่ายครับแต่ว่า ต้องค่อยๆเจาะครับ เอ่อนี่ปล่อยให้มันไหลเองนะ เพราะว่าดินทรายมันจะอุดอุดท่อนะครับ โอ้บรรยากาศโคตรดีครับเนี่ยมีป่ายางนะ ครับผม นี่ก็บริเวณบ้านของเจ้าภาพที่จ้างเรามานะ ครับ นี่ โมเดิร์นครับทรงโมเดิร์น ครับเดี๋ยว มีเยอะแยะ พร้อมนะครับพร้อมอยู่ ครับ เอาเพื่อนอยากเจาะบาดาลเนาะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะ ครับเป็นรถน้ำวนนะครับแต่ว่าเละเละหน่อยนะครับแต่เจาะไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เจอหินบ้างเจอทรายบ้างนะครับ นี่ครับมีช่างกึ่งนะครับวันนี้มาเจาะบาดาลครับว่ามากันสามคนนี้ แต่บ้านขนาดมอนนะครับอยู่สังขะนะครับอยู่สังขะ เดี๋ยวมาดูน้ำครับว่าจะมีน้ำไหม นี่มาแต่เช้านะนี่มืดแล้วห้าโมงเย็นแล้วครับแต่ยังสู้อยู่นะดูเละไหมเละเละนะครับเละเลยครับผมที่โคลนอย่างนั้นเลยครับ ก็ ตอนนี้วันที่สองเหมือนเดิมครับเป็นอะไรที่เหมือนทีมงานเราครับ ก็ตอนนี้ก็มาสามคนเหมือนกัน ตอนนี้ก็จะหาอะไรกินแล้วหาอะไร มีด มีดยึด นั่นน่ะยึดตรงนั้นน่ะคอยวางไว้ถุงปุ๋ยทับโยมบนรถน่ะ วันนี้หนาวมากครับนี่ เปียกแต่เช้าเลยครับนี่ก็สวนยางเขาเนาะเจาะน้ำบาดาลเพื่อใช้เองครับแต่ว่ามีทรายเยอะครับ เราเลยมาซ้ำให้ครับเพราะทรายลงไปถมเนาะ คิดว่าน่าจะได้ครับวันนี้เอาให้ได้ครับเพราะว่านี่คือปฏิบัติการของเรานะครับ กู้ทรายขึ้นจากบ่อครับผมนี่ช่างชาติก็กดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาลุยกันครับผมเดี๋ยวมาดูกันมีน้ำเปล่าเวลาเราเป่าน้ำเนาะ น้ำบาดาลเสร็จแล้วยังไม่เสร็จครับ ก็ทำงานเจาะอยู่อย่างนี้ก็กินมะแงวกันก่อนครับนี่คือมะแงวเนาะ โคตรแซ่บเลยครับ น้องพิมพ์ มาเด้อกินมะแงวน้ำกันครับ ใครอยากกินก็มาครับ บ้านขนาดมอนครับผม ถังขาครับ ครับทีมงานเราแต่ละคน สู้งานครับ สู้งานไม่อดตายครับนี่ เดี๋ยวเจาะน้ำอีกสัก ลงไปอีกสักสี่สิบเมตรครับผม แล้วเราก็จะลองดูน้ำว่ามีน้ำหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาแก้ไขให้ลูกค้านะครับทรายลงครับผม เราก็มากินส้มตำกันต่อนะครับ <laughs> ทีมงานครับไก่ย่าง นี่ครับพักยกครับพักยกนี่เดี๋ยวครับช่างอกเลยช่างอก ช่างอกครับมือกึ่งเราครับมือเชื่อม นี่ครับอันนี้มือกดครับไปแล้วครับเลยมือกดไปแล้ว นี่ครับเรากินไปด้วยเจาะน้ำไปด้วยครับเราไม่ซีเรียสนะครับนี่ทีมงานเราถ้าว่าไปเรื่อยๆครับ อยู่จนยาภาพหมดข้าวเป็นกระสอบนะครับยังจะไป <laughs> นี่ครับผมเดี๋ยวมากิน ส้มตำมะกะเชดครับผมบะเงี้ยวนะครับไก่ย่าง นี่ครับ